เที่ยงวันของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อากาศปลอดโปร่ง ภายในรีสอร์ทริมทะเลแห่งหนึ่งบนเกาะคอโมรอส นักท่องเที่ยวมากมายกำลังดื่มด่ำกับช่วงเวลาแห่งวันหยุด ทันใดนั้น เครื่องบินโบอิ้งเจ็ดหกเจ็ด ซึ่งบรรทุกผู้โดยสาร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชีวิตลำหนึ่ง กำลังพุ่งเข้าหาชายฝั่ง มันดึงดูดความสนใจจากทุกคน เนื่องจากระดับความสูงของมันนั้นต่ำเกินกว่าปกติอย่างมาก สามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งกำลังฮันนีมูน ยังคิดว่ามันเป็นการแสดงเครื่องบินผาดโผน จึงหยิบกล้องขึ้นมาบันทึกภาพการลงจอดสุดหวาดเสียวครั้งนี้เอาไว้ เครื่องบินพุ่งลงพื้นน้ำด้วยความเร็วมากกว่า สามร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื่องจากตัวเครื่องเอียงไปทางซ้าย ทำให้เครื่องยนต์ทางซ้ายเกิดแรงต้านมหาศาล ประหนึ่งช้อนตักอาหาร ทำลายสมดุลของตัวเครื่อง และสุดท้ายก็พุ่งชนโขดหินจนแตกออกเป็นสี่ส่วน ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ถึงทำให้นักบินเลือกการลงจอดบนทะเลที่สุดแสนจะอันตราย สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับสู่รายการบันทึกพิศวง เราขอพาทุกคนย้อนกลับไปรับชม เรื่องราวอุบัติเหตุทางอากาศครั้งนั้นด้วยกันนะคะ ประเทศเอธิโอเปีย เป็นประเทศเอกราชที่ตั้งอยู่บนคาบสมุทรโซมาลี มีประชากรมากกว่า หนึ่งร้อย ล้านคน เป็นประเทศแลนด์ล็อกที่มีประชากรมากที่สุดในโลก ในยุคหินเก่า เมื่อประมาณหนึ่งล้านปีที่แล้ว ที่นี่มีร่องรอยของกิจกรรมมนุษย์แล้ว มีงานวิจัยงานหนึ่ง ได้วิจัย ดี เอ็น เอ มนุษย์เกือบ หนึ่งพัน คนทั่วโลก ยืนยันว่ามีความเป็นไปได้สูง ที่มนุษย์เราจะถือกำเนิดมาจากรอบๆแอดดิสอาบาบา เมืองหลวงของเอธิโอเปีย และแยกย้ายไปตามพื้นที่ต่างๆ บนโลกนี้เมื่อประมาณ หนึ่งแสน ปีที่แล้ว และเนื่องจากตำแหน่งที่ตั้งอันพิเศษเป็นเอกลักษณ์รวมถึงอากาศที่ดีเยี่ยม ทำให้แอดดิสอาบาบา ได้เป็นเมืองหลวงของประเทศมาตลอด หนึ่งร้อย กว่าปี ของช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย และเรื่องราวของเราในวันนี้ก็เริ่มต้นขึ้นที่นี่เช่นกัน เวลา แปดโมงเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห ณ สนามบินนานาชาติแอดดิสอาบาบาโบเล เที่ยวบินที่ เก้าหกหนึ่ง ดีเลย์เนื่องจากรอผู้โดยสารต่อเครื่อง เที่ยวบินดังกล่าวใช้เครื่องบิน Boeing เจ็ดหกเจ็ด สองหกศูนย์ อี อาร์ ของสายการบิน Ethiopian Airlines ทำการบิน เครื่อง Boeing เจ็ดหกเจ็ด สองหกศูนย์ อี อาร์ เป็นเครื่องบินระยะไกลลำแรกของเครื่องโมเดลดังกล่าว มันมีความจุเชื้อเพลิงที่เหลือเฟือ และมีน้ำหนักขึ้นบินที่ค่อนข้างมาก แม้ว่าถังน้ำมันจะใหญ่ ทำการบินได้ยาวนาน แต่ไม่ได้หมายความว่าจะต้องเติมน้ำมันเต็มถังในทุกครั้งที่ทำการบิน เพราะจำเป็นต้องคำนึงถึงความคุ้มทุนด้วย ตัวอย่างเช่น เที่ยวบินที่ เก้าหกหนึ่ง จะเติมน้ำมันเฉพาะเที่ยวบินในช่วงแรกเท่านั้น มันจะออกเดินทางจากแอดดิสอาบาบา ระหว่างทางจะผ่านไนโรบี บราซาวิล ลากอส และไปสิ้นสุดที่อาบิดจัน ซึ่งเครื่องบินจะเติมน้ำมันเชื้อเพลิงที่ไนโรบี วิธีการแบบนี้ช่วยให้สามารถลดน้ำหนักของเครื่องบินให้เบาลง ทำให้มีประสิทธิภาพในการบินสูงขึ้น และลดต้นทุนค่าใช้จ่ายให้น้อยลง เวลา แปดนาฬิกาเก้านาที เครื่องบิน take off โดยสวัสดิภาพ บนเครื่องมีลูกเรือ สิบสอง คน กับผู้โดยสารอีก หนึ่งร้อยหกสิบสาม ชีวิต ผู้ช่วยนักบินโจนาส เมคูเรีย อายุ สามสิบสี่ ปี มีชั่วโมงบินสะสม หกพันห้าร้อย ชั่วโมง โดยเกือบครึ่งหนึ่งเป็นการบินด้วยเครื่อง Boeing เจ็ดห้าเจ็ด และ เจ็ดหกเจ็ด ส่วนกัปตัน ลานอาปาเต้ มีชั่วโมงบินสะสมมากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ชั่วโมง โดยเป็นการบินด้วยเครื่องบิน Boeing เจ็ดห้าเจ็ด และ เจ็ดหกเจ็ด มากถึง สี่พันหกสิบเจ็ด ชั่วโมง พรั่งพร้อมไปด้วยประสบการณ์ และเขายังมีประสบการณ์พิเศษที่ต่างไปจากกัปตันคนอื่นๆอีกด้วย วันที่ สิบสอง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง สลัดอากาศสองราย ถืออาวุธต้องห้าม จี้เครื่องบิน Boeing เจ็ดสองเจ็ด ที่อาปาเต้ควบคุม เพื่อเรียกร้องเงิน ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านบาท พร้อมกับขอให้หันหัวเครื่องบิน มุ่งหน้าไปเมืองโตรอนโต ประเทศแคนาดา แต่สุดท้าย หลังจากผ่านการเจรจาต่อรองอยู่ สี่ ชั่วโมง สลัดอากาศทั้งสองคนก็ยอมมอบตัว โดยไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต ซึ่งจากการสอบสวน พบว่าทั้งคู่เคยเป็นบอดี้การ์ดของอดีตประธานาธิบดี เมนกุสทู ไฮเลอร์มาริยัม และเคยติดคุกมาก่อนด้วย หลังจากผ่านเรื่องดังกล่าวมาได้เพียง สาม ปี ก็มีชาย ห้า คนจี้เครื่องบินโบอิ้งเจ็ดสามเจ็ด ที่อาบาเต้ขับอีกครั้ง พวกเขาบังคับให้เปลี่ยนเส้นทางบินมุ่งหน้าไปยังประเทศสวีเดน แต่เมื่อเครื่องลงจอดที่ซูดาน เพื่อเตรียมการเติมน้ำมันและซ่อมบำรุงส่วนที่ขัดข้องบางส่วน เจ้าหน้าที่ของซูดานกลับปฏิเสธการเติมน้ำมันให้กับเครื่องบิน หลังจากผ่านการเจรจาต่อรองนานหลายชั่วโมง ประกอบกับสลัดอากาศกำลังจะร้อนจนสุกอยู่ภายในตัวเครื่องบิน สุดท้ายพวกเขาก็ยอมมอบตัว ซึ่งการสอบสวนหลังจากนั้นพบว่าสลัดอากาศกลุ่มนี้ไม่ได้มีแผนการซ่อนเร้นอะไร คำร้องขอเดียวของพวกเขาก็คือต้องการออกไปจากประเทศนี้ ซึ่งความจริงแล้วสถานการณ์ภายในประเทศเอธิโอเปียในเวลานั้นไม่มั่นคง ผู้คนมากมายล้วนแล้วแต่ต้องการไปจากพื้นที่อันตรายแห่งนี้ทั้งสิ้น เฉพาะแค่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก สายการบินเอธิโอเปียถูกจี้ถึง สิบ ครั้ง แต่ถึงแม้จะเป็นเช่นนั้น สายการบินดังกล่าวก็ยังคงได้รับการยอมรับจากองค์การบริหารการบินแห่งสหรัฐอเมริกา หรือ Federal Aviation Administration ทวีปแอฟริกาในตอนนั้นมีเพียงสองสายการบินเท่านั้นที่ได้รับเกียรติยศดังกล่าว ซึ่งความหมายของมันก็คือ สายการบินดังกล่าวมีชื่อเสียงดี ค่อนข้างปลอดภัย และนี่ก็คือเหตุผลประการหนึ่ง ที่บรรดาผู้โดยสารเลือกเที่ยวบิน เก้าหกหนึ่ง แต่ทว่าพวกสลัดอากาศไม่เคยนึกถึงการรับรองหรือชื่อเสียงใดๆ ขอแค่บินได้ไกลมากพอ ก็เพียงพอที่จะเป็นเหตุผลให้จี้เครื่องบินได้แล้ว ภายหลังจากที่เที่ยวบิน เก้าหกหนึ่ง Take off ได้ ยี่สิบ นาที อยู่ๆ ชายชาวเอธิโอเปีย สาม คนก็ลุกขึ้นมาจากที่นั่ง ผลักลูกเรือที่ยืนขวางให้พ้นทาง แล้วตรงเข้าไปในห้องนักบิน ในสมัยนั้น สายการบินยังไม่ได้ให้ความสำคัญด้านความปลอดภัยของห้องนักบินมากนัก ดังนั้น ทั้งสามคนจึงเข้าถึงด้านหลังผู้ช่วยนักบินได้โดยง่าย ก่อนที่จะหยิบอุปกรณ์ดับเพลิงมาทุบผู้ช่วยนักบิน แล้วลากเขาออกไปให้พ้นห้องนักบิน กัปตันอาบาเต้รู้ตัวในทันทีว่าเขาเจอกับการจี้เครื่องบินเป็นครั้งที่สามในชีวิตแล้ว หัวหน้ากลุ่มสลัดอากาศขู่เขาว่าเรามีกันทั้งหมด สิบเอ็ด คน ถ้าไม่ทำตามที่พวกเราบอก เราจะทำให้เครื่องบินลำนี้เป็นจุน อาบาเต้มีประสบการณ์ในการจัดการสถานการณ์แบบนี้มามากแล้ว เขาไม่ได้ขัดขืนต่อต้าน แต่เตรียมโอนอ่อนผ่อนตามสลัดอากาศไปก่อน แล้วค่อยหาโอกาสเอาชีวิตรอดแต่ว่าครั้งนี้คำร้องขอของสลัดอากาศต่างไปจากเคย พวกเขาอยากให้บินไปออสเตรเลียเพื่อขอลี้ภัยทางการเมือง ซึ่งเราต้องเข้าใจก่อนว่าเส้นทางการบินข้ามมหาสมุทรอินเดียแบบนี้มีระยะทางเกือบ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร น้ำมันเชื้อเพลิงที่เติมเตรียมเอาไว้บินได้ไม่ถึงหนึ่งในสี่ของเส้นทางก็ร่วงลงทะเลแล้ว กัปตันอาบาเต้พยายามอดทนอธิบายให้สลัดอากาศฟังว่าออสเตรเลียมันไกลมากน้ำมันที่เติมไว้ไม่เพียงพอ ต้องแวะเติมน้ำมันระหว่างทาง แต่พอกลุ่มสลัดอากาศฟังจบ กลับล้วงนิตยสารสายการบินเล่มหนึ่งออกมา ชี้ไปยังคำอธิบายเครื่อง โบอิ้ง เจ็ดหกเจ็ด บนนิตยสาร พร้อมกับพูดกับกัปตันอาบาเต้ว่า อย่ามาหลอกกัน โบอิ้ง เจ็ดหกเจ็ด บินได้ สิบเอ็ด ชั่วโมง บินไปออสเตรเลียใช้เวลาไม่ถึง สิบ ชั่วโมง ในทางทฤษฎีนั้น กลุ่มสลัดอากาศพูดไม่ผิด แต่ในความเป็นจริงแล้ว เครื่องบินลำนี้ไม่ได้เติมน้ำมันมาเต็มถังตั้งแต่ตอนขึ้นบิน ณ ขณะนี้มีน้ำมันเพียงพอให้ทำการบินแค่ประมาณ สาม ชั่วโมงเท่านั้น ซึ่งในเหตุการณ์สองครั้งก่อนหน้านี้ กัปตันอาบาเต้กล่อมสลัดอากาศให้แวะเติมน้ำมันในสนามบินที่ใกล้ที่สุดสำเร็จ เพราะถึงอย่างไร สลัดอากาศก็ไม่โง่เขลาพอที่จะเดิมพันด้วยชีวิต แต่สลัดอากาศสามคนในครั้งนี้ กลับมั่นใจว่ากัปตันกำลังเล่นลูกไม้กับพวกเขาอยู่ พวกเขาจึงไม่เชื่อคำพูดเกลี้ยกล่อมของอาบาเต้เลยแม้แต่นิดเดียว เครื่องบินบินมุ่งหน้าต่อไปทางใต้ ศูนย์ควบคุมการบินไนโรบีติดต่อกัปตันอาบาเต้ กัปตันอาบาเต้แจ้งสถานการณ์ให้ทางศูนย์รับทราบ พร้อมกับให้กลุ่มสลัดอากาศสนทนากับทางศูนย์โดยตรง ซึ่งทางศูนย์ควบคุมการบินเองก็แนะนำเหมือนกันว่า ขอให้ลงจอดยังสนามบินที่ใกล้ที่สุด เพื่อเติมน้ำมันก่อน ไม่เช่นนั้น เครื่องจะต้องลงจอดฉุกเฉินในทะเล ซึ่งมีโอกาสที่จะสูญเสียชีวิตกลางทะเลได้ แต่นึกไม่ถึงว่าคำพูดดังกล่าวกลับเป็นการยั่วโมโหกลุ่มสลัดอากาศ พวกเขาดึงหูฟังของกัปตันทิ้ง เพื่อระงับไม่ให้ติดต่อกับศูนย์ควบคุมการบินอีก ผู้โดยสารแถวหน้าของเครื่อง เห็นผู้ช่วยนักบินที่ได้รับบาดเจ็บเดินออกมาจากห้องนักบิน ก็รู้สึกได้ถึงสถานการณ์ที่ผิดปกติ ตามมาด้วยเสียงประกาศสามภาษาจากทางกลุ่มสลัดอากาศ เรายึดเครื่องบินลำนี้เอาไว้แล้ว ถ้ามีใครคิดจะยุ่งวุ่นวาย เราจะทำให้เครื่องบินลำนี้เป็นจุน ภายในห้องโดยสารเงียบกริบลงทันควัน ในฐานะคนธรรมดาทั่วไป พวกเขายอมนิ่งไม่ทำอะไรเลย ยังดีกว่ากลายเป็นคนผิดที่ทำลายชีวิตคนอื่น ส่วนภายในห้องนักบิน กัปตันอาบาเต้กำลังเผชิญหน้ากับกลุ่มสลัดอากาศตามลำพัง ซึ่งจากประสบการณ์การเจรจาในสองครั้งก่อน ทำให้เขาสำรวจพบอะไรบางอย่างว่า กลุ่มสลัดอากาศยังดูหนุ่มมาก ไม่ได้เป็นมืออาชีพเท่าไหร่นัก ทั้งยังยื่นคำร้องขอที่ไม่สอดคล้องกับเหตุและผลที่เป็นไปได้ พวกเขาอ้างว่ามีกัน สิบเอ็ด คน แต่ความจริงแล้วน่าจะมีกันแค่ สาม คนเท่านั้น ส่วนอาวุธที่อ้างว่าจะทำให้เครื่องบินเป็นจุน ก็น่าจะเป็นของปลอม แต่กัปตันอาบาเต้ยังไม่กล้าใช้ชีวิตของผู้โดยสารมาเป็นเดิมพัน เขาจึงอาศัยโอกาสความไม่ประสีประสาของกลุ่มสลัดอากาศ บังคับเครื่องให้บินเลียบไปตามแนวชายฝั่ง เนื่องจากตามแนวชายฝั่งมีสนามบินหลายแห่ง สามารถลงจอดได้ตลอดเวลา แต่หลังจากที่บินไปในลักษณะนี้ได้ระยะหนึ่ง หัวหน้ากลุ่มสลัดอากาศก็พบว่าพวกเขายังมองเห็นชายฝั่งอยู่ จึงตระหนักได้แล้วว่าตัวเองโดนหลอก ปรี่เข้าไปบังคับให้กัปตัน บินมุ่งหน้าไปทางทิศตะวันออกที่เป็นมหาสมุทรอินเดีย กัปตันอาบาเต้ซึ่งตกอยู่ในสภาวะคับขัน ยังคงมองหาวิธีการเอาชีวิตรอด เขาหยิบแผนที่ฉบับพกพาข้างตัวขึ้นมา และพบหมู่เกาะที่ชื่อว่าคอโมรอส มันตั้งอยู่ระหว่างแผ่นดินทวีปแอฟริกากับมาดากัสการ์ นี่คือครั้งแรกที่เขารู้จักสถานที่แห่งนี้ แต่เขาก็ยังบินเข้าน่านน้ำใกล้คอโมรอส ตามสัญชาตญาณ ในเวลานั้น เครื่องส่งสัญญาณเตือนว่าน้ำมันเชื้อเพลิงสามารถบินได้อีกแค่เพียง สามสิบ นาที แต่ตัวเครื่องยังคงห่างจากฝั่งอีกพอสมควร มีเพียงกัปตันเท่านั้นที่รู้ว่าสถานการณ์บีบคั้นเพียงใด แต่กลุ่มสลัดอากาศยังนั่งดื่มเหล้าที่ชิงมาได้อยู่เลย เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที เสียงสัญญาณเตือนดังขึ้นอีกครั้ง เครื่องยนต์ทางด้านขวาดับ เนื่องจากน้ำมันไม่เพียงพอ เทคนิคทางการออกแบบที่คำนึงถึงปัญหาด้านความปลอดภัย ทำให้โดยปกติ เครื่องยนต์สองเครื่องจะไม่ดับพร้อมกัน ทำให้ถึงจะเจอกับสภาวะคับขันในลักษณะนี้ ก็ยังสามารถลงจอดฉุกเฉินได้ กัปตันได้ดำเนินการตามขั้นตอนฉุกเฉินที่เป็นมาตรฐานการบิน และเปิดใช้อุปกรณ์จ่ายพลังงานเสริม ซึ่งอุปกรณ์ดังกล่าวจะช่วยจ่ายพลังงานให้ภายหลังจากที่เครื่องยนต์หนึ่งตัวสูญเสียพลังงาน ขณะเดียวกัน เนื่องจากเหลือเครื่องยนต์เพียงตัวเดียว ทำให้ความเร็วในการบินลดลงอย่างเห็นได้ชัด รวมถึงเพดานการบินก็ลดลงอย่างต่อเนื่อง หัวหน้ากลุ่มสลัดอากาศก็สังเกตได้ถึงจุดนี้ เขาเดินออกมาจากห้องนักบิน เพื่อปรึกษาหารือกับเพื่อนร่วมขบวนการอีกสองคน ที่กำลังเดินลาดตระเวนอยู่ ในเวลานั้น กัปตันซึ่งอยู่ภายในห้องนักบินตามลำพัง ตัดสินใจเสี่ยงภัย เขาเปิดไมโครโฟนกระจายเสียง พูดกับผู้โดยสารทั้งลำว่า ผู้โดยสารทุกท่าน ผมคือกัปตัน เชื้อเพลิงของเครื่องบินหมดแล้ว เครื่องยนต์ดับแล้วหนึ่งตัว เรากำลังจะลงจอดฉุกเฉิน ขอให้ผู้โดยสารทุกท่าน ตอบโต้กลับสลัดอากาศด้วย แต่ผู้โดยสารกลับไม่ตอบสนอง พวกเขาได้ฟังถ้อยคำของกัปตันชัดเจนดีแล้ว แต่ไม่มีใครรับประกันได้ว่า ถ้าตอบโต้สลัดอากาศไปแล้ว จะได้เป็นฮีโร่หรือว่าจะต้องจบชีวิตเพราะสาเหตุดังกล่าว ดังนั้นทุกคนจึงเลือกที่จะนิ่งเฉย แต่มีใครบางคนที่ลุกขึ้น เขามีชื่อว่า โมฮัมหมัดอามิน เป็นนักข่าวสายทหารคนดัง เขามีชื่อเสียงจากสกู๊ปภาพความอดอยากในเอธิโอเปีย เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ รายงานข่าวของเขาปลุกกระแสความสนใจวิกฤตการณ์ครั้งนั้นไปทั่วโลก ดึงดูดเงินบริจาคจากผู้คนมากมาย โดยหนึ่งในนั้นยังรวมถึงบทบาทเพลงการกุศลชื่อดังอย่าง We Are the World ด้วย บทเพลงที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นของมวลมนุษยชาติเพลงนี้ เรียกเงินบริจาคได้เกินกว่า หกสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ ประมาณ สองพันสองร้อย ล้านบาท ช่วยเหลือผู้คนที่ยากลำบากได้นับไม่ถ้วน ส่วนอามินก็ได้รับฉายาว่า Eye of Africa สิ่งหนึ่งที่ควรค่าแก่การเอ่ยถึงนั่นคือ อามินเคยถ่ายภาพสุด exclusive ในตอนที่อดีตประธานาธิบดีเมงกิสตูถูกโค่นล้มอำนาจ นอกจากนั้น อามินยังไม่เคยขาดกลัวการต่อสู้ฟันฝ่า ต่อให้ถูกทุบตีหรือถูกปองร้าย เขาต้องสูญเสียแขนข้างหนึ่งในระหว่างเหตุการณ์วุ่นวาย แต่เขาก็ยังคงยืนหยัดรายงานข่าวต่อไป ภายใต้สถานการณ์ที่ไม่มีใครยินดีต่อต้านสลัดอากาศ เขาลุกขึ้น แกล้งทำเป็นเข้าห้องน้ำ เพื่อเดินมายังท้ายเครื่อง ซึ่งไม่มีสลัดอากาศอยู่ เขาปลุกให้เหล่าผู้โดยสารลุกขึ้นมาสู้สลัดอากาศกลับ เพื่อช่วยให้กัปตันนำเครื่องบินลงจอดได้อย่างปลอดภัย แต่เขาก็ทำไม่สำเร็จ คนอื่นๆ เอาแต่นั่งอยู่กับที่ของตัวเอง เอาแต่นั่งรอให้เรื่องราวดำเนินไปในทางที่ดีขึ้นด้วยตัวของมันเอง กลุ่มสลัดอากาศได้ยินเสียงประกาศของกัปตัน ก็พุ่งตัวเข้าไปในห้องนักบินด้วยความเกรี้ยวกราด ทุบไมโครโฟนในมือของกัปตันทิ้ง พวกเขาเริ่มเข้าควบคุมการบินด้วยตัวเองทั้งๆที่ดื่มเหล้าเข้าไป เขาอยากให้เครื่องรักษาระดับความสูง แต่เขาขับเครื่องบินไม่เป็น เขาทำได้แค่เกาะกุมคันบังคับ แล้วโยกไปมามั่วซั่ว แถมยังยกเลิกระบบออโต้ไพลอต ทำให้เครื่องบินหมุนคว้าง ผู้โดยสารหวีดร้องท่ามกลางแรงสั่นสะเทือน กัปตันอาบาเต้พยายามอธิบายให้สลัดอากาศฟังถึงความเลวร้ายของสถานการณ์ หวังให้ตัวเองได้เข้าควบคุมเครื่อง เพื่อนำเครื่องลงจอดในสนามบินใกล้เคียง แต่ไม่นานหลังจากนั้น เครื่องยนต์ที่เหลือเพียงเครื่องเดียวก็ดับลง ระบบไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่เครื่องยนต์รับผิดชอบในการจ่ายไฟ รวมถึงระบบไฮดรอลิก ก็หยุดทำงานตามไปด้วย แผงวงจรคอมพิวเตอร์ ระบบออโต้ไพลอต รวมถึงการทำงานหลายๆ อย่างของตัวเครื่อง ก็ไม่สามารถใช้การได้ เครื่องบินตกอยู่ในความมืดทั่วทั้งลำ ในช่วงเวลาหัวเลี้ยวหัวต่อนี้ กัปตันจะช่วยชีวิตทุกคนไว้ได้หรือไม่ ยังดีที่เครื่องบินยังมีมาตรการสุดท้าย นั่นคือกังหันผลิตกระแสไฟฟ้าขนาดเล็ก หรือ Ram Air Turbine ซึ่งความจริงแล้วมันคือกังหันลมขนาดเล็ก ตรงส่วนใต้ท้องเครื่อง ในกรณีฉุกเฉิน สามารถใช้กระแสความเร็วลมในขณะทำการบิน หมุนกังหัน เพื่อสร้างพลังงานจำเป็นฉุกเฉิน ป้อนให้กับอุปกรณ์ของเครื่องมือการบิน แต่พลังงานดังกล่าวไม่เพียงพอสำหรับเปิดใช้ระบบไฮดรอลิกของเครื่องบิน ด้วยเหตุนี้ คันบังคับตัวเครื่องจึงมีน้ำหนักมากขึ้น บังคับได้ยาก ยิ่งไปกว่านั้น กัปตันอาบาเต้ยังไม่สามารถลดความเร็วเพื่อลงจอดได้ด้วย เนื่องจากควบคุมปีกเครื่องบินไม่ได้แล้ว การลงจอดฉุกเฉินเหนือผิวน้ำ ภายใต้สถานการณ์ที่ไร้ซึ่งเครื่องยนต์ และอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆ เป็นสิ่งที่ไม่เคยมีกรณีศึกษามาก่อน แม้แต่ในการฝึกบิน ก็ไม่เคยมีสถานการณ์เสี่ยงภัยแบบนี้มาก่อนเช่นกัน ในเวลานั้น เครื่องบินลำนี้กำลังบินอยู่บนท้องฟ้าที่ความสูง หกพันสี่ร้อย เมตร ในทางทฤษฎีแล้วนั้น เวลาที่เครื่องบินเจ็ตขนาดใหญ่ทำการบิน จะเคลื่อนที่ไปข้างหน้า สิบแปดจุดห้า กิโลเมตร ทุกๆการลดระดับความสูง หนึ่งพัน เมตร หรือก็คือ เครื่อง Boeing เจ็ดหกเจ็ด ลำนี้ จะยังสามารถบินได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร กัปตันอาบาเต้ยังคงหาหนทางนำเครื่องลงจอดยังสนามบินโคโมรอส แต่ในขณะที่เขาพยายามบังคับเครื่อง กลุ่มสลัดอากาศก็วิ่งเข้ามาแทรกแซงการบิน แย่งคันบังคับเครื่องบินไปอีก ซึ่งมันทำให้อาบาเต้พลาดโอกาสสุดท้ายไปอย่างน่าเสียดาย เขาหมดหนทางระบุพิกัดของสนามบิน และความสูงของเครื่องบินก็ไม่เพียงพอให้ร่อนลงจอดที่สนามบินด้วย โอกาสเอาชีวิตรอดมีเพียงอย่างเดียว คือการลงจอดฉุกเฉินเหนือผิวน้ำ การลงจอดบนบกจะมีแรงเสียดทานมากกว่า เครื่องบินจะต้องกางล้อเพื่อลงจอด อีกทั้งพื้นรันเวย์สนามบินยังราบเรียบเสมอกัน การลงจอดฉุกเฉินจะทำได้ง่ายกว่า แต่พื้นน้ำนั้นแม้ว่าจะดูเหมือนไร้คลื่นลม แต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ราบเรียบเสมอไป ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ใต้ท้องเครื่อง Boeing เจ็ดหกเจ็ด ไม่เรียบ ไม่เหมือนกับเครื่องบินแบบอื่น อย่างเช่น ดี ซี ไนน์ เครื่องยนต์ของ Boeing เจ็ดหกเจ็ด ไม่ได้อยู่ในส่วนหาง แต่อยู่ใต้ปีก เวลาที่ถลายไปกับพื้นน้ำ เครื่องยนต์จะเป็นเหมือนดั่งช้อนสองคัน ก่อให้เกิดแรงต้านมหาศาล ลำตัวเครื่องบินมีโอกาสแตกได้ด้วยสาเหตุดังกล่าวสูงมาก ภายในห้องผู้โดยสารเวลานั้นร้อนมากขึ้นทุกขณะ เนื่องจากแอร์ไม่ทำงาน บรรดาผู้โดยสารหวีดร้องร่ำไห้โกลาหล ถึงขั้นที่มีผู้โดยสารขลาดเขลาบางส่วน ขอให้ทุกคนทำการขอความเห็นใจจากสลัดอากาศ กัปตันประกาศเป็นครั้งสุดท้าย ขอให้ทุกคนเตรียมตัวสำหรับการลงจอดฉุกเฉิน ขอให้สวมชูชีพ แต่อย่าเพิ่งเป่าลมใส่ชูชีพ แต่ทว่าห้องโดยสารโกลาหลไปหมดแล้ว จึงได้ยินเสียงประกาศของกัปตันไม่ชัดเจน ผู้โดยสารส่วนมากสวมเสื้อชูชีพแล้วก็เป่าลมเต็มที่ พอผู้ช่วยนักบินกับลูกเรือเห็นเช่นนั้น ก็รีบเข้าไปปล่อยลมให้ผู้โดยสารบางส่วน เพราะผู้โดยสารเหล่านั้นยังไม่รู้ว่าการกระทำแบบนี้เป็นอันตรายแค่ไหน อามินนักข่าวสายทหารยังคงพยายามเจรจากับกลุ่มสลัดอากาศ เขาหวังให้มีใครสักคนลุกขึ้นมาต่อกรกับสลัดอากาศ และในช่วงเวลาสุดท้ายนั่นเอง ผู้ช่วยนักบินก็พุ่งตัวเข้าไปในห้องนักบิน ขอช่วยกัปตันบังคับเครื่องบิน เพื่อแสวงหาโอกาสมีชีวิตรอด กัปตันอาบาเต้ยังหวังดีเตือนกลุ่มสลัดอากาศให้ไปนั่งที่และรัดเข็มขัดนิรภัยให้เรียบร้อย แต่สลัดอากาศก็ยอมแค่สละที่นั่งนักบินให้ แต่ยังคงยืนรออยู่ในห้องนักบินไม่ยอมไปไหน เครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดหกเจ็ด ลำนี้ทำการบินมาเพียงแค่ เก้า ปี กำลังเป็นช่วงเวลาที่มีประสิทธิภาพในการใช้งานสูงที่สุด ลูกเรือที่มีชั่วโมงบินสูงๆ ก็รักในตัวเครื่องดังกล่าว พวกเขาเรียกมันว่าซูลู กัปตันภาวนาเงียบๆในใจ ว่าซูลู นายทำได้ พระเจ้าช่วยผมด้วย ช่วยทุกคนบนเครื่องลำนี้ด้วย สุดท้าย เครื่องบินก็ลงสู่บริเวณน้ำตื้น ห่างจากชายหาดเพียง สี่ร้อยหกสิบ เมตร ด้วยความเร็ว สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งสูงกว่าความเร็วปกติสำหรับการลงจอดของเครื่อง โบอิ้ง เจ็ดหกเจ็ด ถึงร้อยกว่ากิโลเมตรต่อชั่วโมง กัปตันอาบาเต้ตัดสินใจหักเลี้ยวตัวเครื่องในเสี้ยววินาทีสุดท้าย หวังให้ตัวเครื่องได้รักษาสมดุลลงสู่เกลียวคลื่น แทนการพุ่งลงทะเลไปตรงๆ หลังจากกระแทกพื้นน้ำอยู่สามรอบ ท้ายที่สุดเครื่องก็กระแทกเข้ากับโขดหิน จนตัวเครื่องแตกออกเป็นสี่ส่วน แรงกระแทกมหาศาล ส่งผลโดยตรงให้ผู้โดยสารบางส่วนสลบ สลัดอากาศที่ปฏิเสธการคาดเข็มขัดนิรภัย เสียชีวิตในที่เกิดเหตุเพราะแรงกระแทก ส่วนอามินที่ยืนหยัดต่อกรกับกลุ่มสลัดอากาศจนวินาทีสุดท้าย ก็โชคร้ายเสียชีวิตเช่นกัน และคาดว่ามีผู้โดยสารประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ ชีวิต ถูกขังอยู่ในห้องโดยสารที่ค่อยๆจมลงสู่ทะเล เนื่องจากพวกเขาเป่าลมใส่ชูชีพก่อนล่วงหน้า และจมน้ำเสียชีวิตในท้ายที่สุด ในตอนที่ตัวเครื่องแตก นักดำน้ำกลุ่มหนึ่งอยู่ในบริเวณนั้นพอดี ส่วนแขกที่เข้าพักในรีสอร์ทก็มีแพทย์ที่มาจากฝรั่งเศสและอินเดียพอดีด้วยเช่นกัน ดังนั้นการช่วยชีวิตจึงเริ่มต้นแทบจะในทันทีที่เกิดอุบัติเหตุ บุคลากรเฉพาะทางและบรรดาแขกที่เข้าพัก ต่างพากันเข้าช่วยเหลือ สุดท้ายแล้ว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ชีวิตบนเครื่อง ทั้งลูกเรือและผู้โดยสาร มี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ชีวิตที่ต้องจากไป สี่สิบสี่ คนบาดเจ็บสาหัส มีคนที่บาดเจ็บเล็กน้อย หรือไม่ได้รับบาดเจ็บเลย หก คน แฟรงคลิน ฮัดเดน กงสุลใหญ่สหรัฐอเมริกาประจำนครมุมไบในขณะนั้น พร้อมกับภรรยาของเขาก็อยู่บนเครื่องลำนั้นด้วย ก่อนที่เครื่องจะตก แฟรงคลินบอกกับภรรยาว่า ที่รัก ผมรักคุณนะ ชีวิตนี้ผมโชคดีแล้ว แต่ภรรยาของเขาซึ่งเป็นจิตแพทย์กลับเยือกเย็นอย่างยิ่ง เธอให้แฟรงคลินลุกขึ้น หยิบกระเป๋าที่เก็บอยู่เหนือศีรษะ พร้อมกับพูดว่า ถ้าเครื่องตกทะเลแล้ว เราจะกินอะไรไม่ได้แล้ว อย่างนั้นตอนนี้เราต้องกินของที่ไม่ทำให้หิวน้ำเสียหน่อยก่อน การกระทำเหล่านี้ทำให้แฟรงคลินที่กำลังตกใจสงบนิ่งลงได้ และทั้งคู่ก็ได้รับการช่วยชีวิตในท้ายที่สุด ผู้โดยสารอีกคนหนึ่งซึ่งเชี่ยวชาญการว่ายน้ำ บอกเล่าการเอาชีวิตรอดของเขาโดยละเอียดในระหว่างการสัมภาษณ์ว่า น้ำทะลักเข้ามาในห้องโดยสารแทบจะในทันที ผมคลำอยู่ในน้ำที่มืดมิดสักพักหนึ่ง ถึงได้คลำเจอที่ปลดล็อกเข็มขัด แล้วปลดล็อกมันออก ในความมืดมิด ผมมองเห็นแสงสว่างที่ท้ายเครื่อง เลยว่ายน้ำไปทางนั้น รอบตัวผมเต็มไปด้วยซากเครื่องบิน และผู้คนที่ประสบเหตุ ยังมีคนอีกหลายคนที่กำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอด ทันใดนั้นก็มีคนคว้าขาของผมไว้ ผมตกใจ ในใจคิดว่า แย่แล้ว เขาจะทำให้ผมเสียชีวิต แต่สุดท้ายผมก็ตัดสินใจไม่สลัดเขาทิ้ง และพอพาเขาออกจากเขตพื้นที่อันตรายได้แล้ว มือของเขาก็ปล่อยออกจากตัวผม ส่วนภายในห้องนักบิน กัปตันอาบาเต้ที่เพิ่งฟื้น มองเห็นผู้ช่วยนักบินพ้นอันตรายแล้ว ก็ว่ายน้ำไปยังทางออกของเครื่อง กัปตันผู้ซึ่งรอดชีวิต มองดูซากเครื่องบินกับผู้เสียชีวิตที่ลอยคว้างอยู่บนผิวน้ำ ก็นึกโทษตัวเองอยู่ในใจ แต่ในตอนนั้นเขายังไม่รู้ว่าเขาคือคนแรกในประวัติศาสตร์ ที่ลงจอดฉุกเฉินบนผิวน้ำได้สำเร็จ ท่ามกลางสถานการณ์การถูกจี้เครื่องบิน เหตุการณ์การจี้เครื่องบินครั้งนี้ได้รับความสนใจในวงกว้าง เหตุเพราะภาพที่นักท่องเที่ยวถ่ายได้ในขณะเครื่องลงกระแทกน้ำ พิธีรำลึกจัดขึ้นที่ชายหาดกาลาวา ในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก รัฐบาลคอโมรอส ประกาศไว้ทุก สี่สิบแปด ชั่วโมง ข่าวในภายหลังรายงานว่า สลัดอากาศทั้งสามคนนี้ สองคนเป็นนักเรียนมัธยมปลายที่ตกงาน ส่วนอีกหนึ่งคนเป็นบุรุษพยาบาล ทั้งสามคนถูกยัดข้อหาจนต้องติดคุก พวกเขาต้องเจอกับการทุบตีและทารุณตลอดเวลาที่อยู่ในคุก สุดท้ายพวกเขาต้องขายทรัพย์สมบัติทิ้ง ถึงหลุดออกมาจากคุกได้ พอออกมาแล้ว พวกเขายังคงถูกรีดไถจากตำรวจ พวกเขามีการศึกษาไม่สูงมากนัก คิดว่าพอจี้เครื่องบินแล้ว จะสามารถร้องขอลี้ภัยทางการเมืองได้ และจะสามารถใช้สถานะความเป็นผู้ลี้ภัย เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ในประเทศอื่น พอดีกับที่พวกเขามีเพื่อนอยู่ที่ออสเตรเลีย พวกเขาเลยตั้งใจร้องขอให้บินไปยังออสเตรเลีย ส่วนอาวุธที่นำขึ้นมาข่มขู่นั้น ก็เป็นแค่เหล้าเพียงขวดเดียว ทั้งสามคนดื่มเหล้าอยู่ตลอดเวลา ก็เพื่อปลุกความกล้าให้กับตัวเอง ส่วนที่ผู้โดยสารเลือกที่จะไม่สู้รบปรบมือด้วย ก็เนื่องจากข้อมูลไม่แน่ชัด บวกกับความอ่อนแอทางภาษา ถ้าหากควบคุมตัวสลัดอากาศได้ บางทีตอนจบของเรื่องราวอาจเป็นอีกแบบหนึ่งไปเลย ในภายหลัง กัปตันอาบาเต้และผู้ช่วยนักบินโจนาส ได้รับรางวัลจากทางสายการบิน และยังคงทำงานให้สายการบินเอธิโอเปียนแอร์ไลน์ต่อไป โดยกัปตันอาบาเต้เกษียณอายุงานเมื่อวันที่ แปด มกราคม ปี สองพันสิบเก้า ส่วนผู้ช่วยนักบินโจนัสยังทำงานอยู่กับทางสายการบิน ส่วนเครื่องบิน โบอิ้ง เจ็ดหกเจ็ด มูลค่า สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทลำนั้น ถูกประกาศปลดระวาง เนื่องจากไม่สามารถซ่อมแซมใหม่ได้ อุบัติเหตุในครั้งนี้ แม้ว่าจะเกิดจากการจี้เครื่องบิน แต่ในขณะเดียวกันก็เปิดเผยให้เห็นปัญหาต่างๆมากมาย เช่น กลุ่มสลัดอากาศสามารถหยิบฉวยอุปกรณ์ดับเพลิงได้อย่างง่ายดาย หรือใครๆ ก็สามารถเดินเข้าห้องนักบินได้ แม้ว่าเหตุจี้เครื่องบินจะเกิดขึ้นเป็นประจำ แต่สายการบิน Ethiopian Airlines กับสายการบินอื่นๆ ก็ยังไม่ตระหนักถึงความสำคัญ จนกระทั่งเหตุการณ์นายวันวันในอีก ห้า ปีต่อมา ความปลอดภัยของห้องนักบินถึงได้รับความสำคัญเสียที และค่อยๆเปลี่ยนแปลงให้เข้าออกห้องนักบินได้ ต่อเมื่อได้รับความยินยอมจากนักบิน ซึ่งมันสามารถป้องกันเหตุการณ์ประเภทการจี้เครื่องบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอาละค่ะ ทั้งหมดก็คือเรื่องราวของเราในวันนี้ ถ้าหากชื่นชอบรายการของเรา สามารถช่วยกันกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนได้นะคะ จะได้ไม่พลาดรายการของเราในทุกๆตอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ